รอบตัดเลยสอง สาม สี่ วันนี้ก็มา อี พี สองครับน้องๆแน่วันนี้เรามากับ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power สีขาวนะวันนี้สีขาวต่อจริงๆคันนี้ All New นะ All New มาเรามาขนอะไรกันวันนี้ ขนท่อนไม้ครับ อันนี้ใหญ่ไปนะใหญ่ไปไม่เอาไม่เอา เราอันเอาอันเล็กดีกว่าเลื่อนหน้าหน่อยเลื่อนหน้า น่าจะใส่ได้นะ ลองดูกันอย่าอย่าโดนรถนะอย่าโดนรถนะโอ้โห เมียด่าแน่นอน <laughs> นึกไม่ออก อ๋อเอากระไปเอากระไป งานนี้ซ่อมทั้งคัน
A few moments later.
ดึงดึงโยกโยกแต่งสักหน่อยนะแต่งสักหน่อย โอ้หนักเหมือนกันนะเนี่ยอ้าวเครื่องดับไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตันห้านะครับน้องๆหล่อเลยนะพอพอโหลดแล้วหล่อเลยนะ เออโอเคโอเค
What the hell?
เรามาหาอะไรปิดท้ายหน่อยดีกว่า มีอะไรให้เราปิดท้ายบ้างนะ เสียงดีจริงๆ ดีแม็ก หนึ่งจุดเก้า โอ้นั่นไงนั่นไง มีมี barrier ใหญ่ไปนะใหญ่ไปไม่เอาไม่เอา โอ้อันนี้เบาวิวเลย จะใส่ได้ไหม เอาไปเอาไปหมุนหมุนติ้วเลยติ้วเลยเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์เลย โอเคได้ได้นะได้อยู่นะ ได้อยู่ได้อยู่เท่านี้ <laughs> ไปตั้งอย่างนี้แล้วกันโอเคครับน้องๆวันนี้วันนี้เราจะไป ไปส่งที่เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันฟังเสียงเครื่องก่อน เสียงดีจริง แม่สวยมากเลยสีขาวนะ เลือกโหมดหน่อย เป็นโหมดสปอร์ตนะครับ โหมดสปอร์ตก็ แรงขึ้นมั้งแรงขึ้นไหม ไม่ไม่แน่ใจนะ ไป เนินเนินหน้าขึ้น ไปเราไม่ขึ้นไม่ขึ้นนะครับน้องๆวันนี้เราจะไปส่งที่ ชายหาดมีนะในในสหรัฐมีนะ เป็นเถ้าแก่เลยนะเนี่ยไม้เต็มหมดเลย ลงไปแล้ว ติดไหมดูหน่อยดูสิ โอ้ เอาติดนะครับน้องๆเอาใหม่เอาใหม่ถอยถอยหลัง ถอยหลังแล้วก็โยนไปหน้าเลยนะ เข้าเกียร์ไป
Wow! Incredible!
นี่ลุยโคลน โยกเลยนะรถโยกเลยนะ ไปวัยรุ่น นี่ ดีแม็ก เครื่องพันเก้า จะไหวไหม แบกน้ำหนักพันห้านะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสกรถ เอาเอารถชาวบ้านหน่อยดีกว่า นี่มาแล้ว ให้ทางเขาหน่อยนะ เครื่องดับอีกแล้ว เอาใหม่เอาใหม่ โอเค ไป ขับรถต้องมีวินัยจราจรนะครับ หน้าลอยเลยนะเราไปแบบหน้าลอยเลยวันนี้ เอาหวัดดีหวัดดี ดี อย่านะอย่านะอย่านะ ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้วไป ขับแบบนี้ก็ได้นี่หว่าไปไปเราไปกันไปกันต่อ ไปทางลัดนะครับวันนี้ไปทางลัด เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่เลี้ยวก่อน เรามาดูแผนที่กันก่อนนะครับน้องๆวันนี้เราจะไปไหน ดูแผนที่กันก่อนครับ แน่แน่วันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่อีกที่ ตรงนี้ นี่ไงริมแม่น้ำ เราเราอยู่ตรงนี้ สีแดงตรงนี้นี่ไง โอเค ไปลุยกันต่อ เอาหวัดดีหวัดดี ไปก่อนเลยเพื่อน ไปเลย ไป ไม่ไปเราไปเลยนะครับเอาเอาเอา เออ เราให้ไปไม่ไป นู่นไง บ้านสีแดง ที่ที่เราจะไป มีรถด้วยตอนลัด ลัดเข้าป่าเลย
A few moments later.
โอ้โห มืดจัง เปิดไฟแล้วก่อน นี่ เป็นไง ไฟดีแม็กใหม่ สว่างจริงๆ อ๋อ ไหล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 อ๋อ โอ้โห
Five minutes later.
งานเข้าเลย ไปเราไปกันต่อ เราลงนี่เหรอ ลงทางนี้เนี่ยนะ ลงได้ไหมครับ ลงได้ไหม โอ้โห โอ้โห ไปไป โอ้โห โอ้โห ช่วงล่างดีนะ ดีนะ โอ้โห ถึงแล้วครับ ถึงแล้ว นี่ไง อเมริกา โอเค
A few moments later.
Wow.
ช่วงล่าง แม่ ช่วงล่าง กิฟเลย กิฟเลย กิฟเลยอ่ะน้องๆ นี่รถก็สวย มาเราทำงานกันต่อ
Five minutes later.
โอเค เราไปกันต่อ ขับรถชมวิว มาดูความแรงของรถ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า โอเค จัดสักสามเกียร์ สอง สาม โอ้โห ดึงดีจริงๆ เอาอีกหน่อย เอาอีกหน่อย ไปเราไป รอบตัดเลย สอง สาม สี่ โอ้โห รถมารถมา ระวัง สับสาม สี่ ห้า ไปเลย รถมารถมา สับสาม โอ้โห เป็นไง เป็นไง สบายสบายนะครับ สบายสบายเลย โอเค แรงดีจริงๆ วันนี้ลาไปก่อน ขอบคุณที่รับชม